ฮัลโหลพี่แชมป์ ตอนนี้บริษัทผมมีปัญหานิดหน่อย ผมยืมเงินพี่หน่อยดิ
ยืมเงินงั้นเหรอ กูไม่มีหรอกนะ ถึงมีอ่ะ กูก็ไม่ให้
ต่อไปถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่ต้องมาหาพวกกูอีก ไป
เอาโทรศัพท์ผมคืนมา
วันๆคุณก็เอาแต่ไปกินเหล้ากับเพื่อนที่ไม่มีประโยชน์พวกนั้น ไปกินแต่ละทีคุณก็เป็นคนจ่ายให้เขาตลอด วันนี้คุณห้ามไปเด็ดขาด
อย่ามายุ่งเรื่องของผมนะ แล้วคุณอย่ามาว่าเพื่อนผมแบบนี้ด้วย เอาโทรศัพท์ผมคืนมา
ไม่ให้
คุณจะเอาคืนมาดีๆหรือว่าจะให้ผมลงไม้ลงมือ
คุณจะทำอะไรฉัน
บอกให้เอามานี่ไง วันนี้คุณกินยาลืมเขย่าขวดหรือไง
พี่ว่านายต่างหากที่ลืมกินยาเขย่าขวด
พี่ต่อ
ทำไม นายจะออกไปกินเหล้าเพื่อนนายอีกแล้วเหรอ
ผมจะไปคุยธุระต่างหากนะพี่ต่อ
ยังจะโกหกอีก นายจะออกไปจ่ายค่าอาหารและค่าเหล้าให้เพื่อนนายมากกว่า
คือผม
ทุกวันนี้พี่ไม่เคยเห็นหัวนายเลยนะ วันๆเอาแต่กินเหล้ากับเพื่อนนายใช่ไหม นายลืมไปแล้วเหรอ ตอนนายลำบากมันเป็นยังไง ตอนนี้พอมีเงินขึ้นมาหน่อย วันๆก็เอาแต่กินเหล้ากับเพื่อนพวกนั้นที่ไม่มีประโยชน์ นี่นายไม่เคยจำเลยใช่ไหม ว่าตอนนายลำบาก พวกมันเคยมาสนใจนายบ้างไหม
พี่ต่อว่าเพื่อนของผมแบบนี้ได้ไง ตอนเนี้ยพวกเขาดีกับผมจะตาย ผมอยากไปเที่ยวที่ไหนพวกเขาก็ไปกับผมทุกที่ อย่าว่าแต่ผมเลยพี่ต่อก็มีไม่ใช่เหรอเพื่อนแบบเนี้ย
หยุดได้แล้ว เพื่อนแบบนั้นของนายพี่ไม่มีหรอก แต่เพื่อนที่คบกันด้วยใจอ่ะ พี่มีอยู่สองคน
มีแค่สองคนทำเป็นคุย เพื่อนที่คบด้วยใจอ่ะผมมีเยอะแยะ
งั้นเหรอ งั้นเราลองมาทดสอบกันหน่อยไหม
แล้วจะทดสอบยังไงเหรอครับ
เอางี้ เดี๋ยวนายแกล้งว่านายลำบาก แล้วลองโทรไปขอยืมเงินเพื่อนนายดู ดูซิว่าเพื่อนนายจะว่ายังไง
ได้ งั้นพี่ต่อคอยดูนะว่าเพื่อนผมอ่ะเป็นคนยังไง
โทรมาทำไมฮัลโหล
ฮัลโหลพี่แจ็ค
ว่าไงหลง
คือตอนนี้บริษัทผมมีปัญหาอยู่นิดหน่อย ผมยืมเงินพี่หน่อยดิ
ยืมเงินงั้นเหรอ พี่ไม่มีหรอก หลงก็รู้ช่วงนี้พี่ก็ลำบาก หลงไปยืมคนอื่นเถอะ ตอนนี้พี่ติดธุระ แค่นี้นะ
แจ็คแจ็ค ไม่เป็นไร ผมยังมีเพื่อนอีกเยอะ
มีก็รีบโทรสิ
ฮัลโหลพี่แชมป์ ตอนเนี้ยบริษัทผมมีปัญหานิดหน่อย ผมยืมเงินพี่หน่อยดิ
ยืมเงินงั้นเหรอ กูไม่มีหรอกนะ ถึงมีอ่ะ กูก็ไม่ให้ วันหลังอ่ะ ถ้าไม่ได้ชวนกินเหล้าอ่ะ ก็ไม่ต้องโทรมานะ
พี่แชมป์พี่แชมป์ โหย
เป็นไรหลงเพื่อนเยอะไม่ใช่เหรอโทรต่อสิ
กูว่าแล้ว
ฮัลโหลอาร์ม
กูรู้หมดแล้วนะ ถ้าจะโทรมายืมตังค์อ่ะ มึงไม่ต้องโทรมาหรอกนะ แค่นี้แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
พอได้แล้วหลง หยุดโทรได้แล้วแค่นี้ยังดูไม่ออกเหรอ
คือ
เดี๋ยววันนี้พี่จะพานายไปดูให้เห็นกับตาว่าเพื่อนแท้มันเป็นยังไง
ได้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนพี่อ่ะเป็นคนยังไง
ไป
เฮ้ยต่อ มึงมาทำไมไม่โทรบอกก่อนวะ
โทรมาเปลืองตังค์โทรศัพท์ว่ะ
เออ ว่าแต่มึงมาวันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
มึงพอจะมี
อ๋อ มึงจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
มึงมีเท่าไหร่ล่ะ
ในบัตรเนี่ยมีเงินอยู่ล้านหนึ่ง มึงเอาไปใช้ก่อนนะ ถ้าไม่พออ่ะมึงก็โทรหากู เดี๋ยวกูหาให้
ขอบใจมากเลย กูไปก่อนนะ
เฮ้ย รหัสบัตรอ่ะคือวันเกิดกูนะเว้ย
เออ หลง เขาถามไหมว่าพี่มีเรื่องอะไร
ไม่ได้ถามครับ
แล้วเขาถามไหมว่าพี่จะคืนเงินเขาเมื่อไหร่
ไม่ได้ถามครับ
นี่แหละเพื่อนของพี่
เขารวยหรือเปล่า เขาเลยให้พี่ยืม
เฮ้ย ได้ เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกคนหนึ่งที่ไม่มีเงิน ดูซิเขาจะทำยังไง ไป ไป
เดี๋ยวมึงกินไปก่อนนะ
ต่อทำไมพี่ไม่พูดล่ะ
นายไม่เข้าใจหรอก ไป ไปกันเถอะ
พี่ต่อ อะไรของพี่เนี่ย ไหนพี่ไม่เห็นโชว์อะไรให้ผมดูเลย แล้วไหนล่ะเพื่อนดีๆของพี่ พี่ยิ้มอะไรเหรอครับ
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อ มันเกิดอะไรขึ้นวะ มีเรื่องอะไรก็รีบพูดมา
ใช่พี่ต่อ มีอะไรหรือเปล่า ไม่พูดอะไรเลยสักคำแล้วก็เดินออกจากร้านมา เนี่ยเราสองคนรีบปิดร้านแล้วก็ตามมาเลยนะ
ใช่ มึงต้องการยืมเงิน หรือต้องการอะไรก็พูดมาเถอะ
ไม่มีอะไร เห็นว่าเองสองคนกำลังยุ่งๆอยู่ เลยไม่อยากรบกวน ออกมาเลยไม่ได้บอก
มีเรื่องอะไรก็พูดมาเถอะ
ไม่มีอะไรจริงๆ
ต่อไปถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่ต้องมาหาพวกกูอีก ไป
เฮ้ย ไปดื่มกันหน่อยไหม
มึงไปคนเดียวเถอะ
เห็นหรือยังเพื่อนแท้เขาเป็นกันยังไง คนแรก นายลำบากเขาพร้อมช่วย ขอแค่เรามีปัญหาเขาก็ช่วยเราเต็มที่ คนที่สอง ไม่ต้องพูดอะไรสักคำ แค่มองหน้าทีนึงก็รู้แล้วว่าเราลำบาก นี่แหละเขาเรียกว่าเพื่อน
พี่ต่อ ถ้าตามที่พี่พูด ผมว่าที่ผมคบอยู่ตอนนี้ไม่มีใครเลยสักคนที่เป็นเพื่อนแท้ของผม มีแต่เพื่อนกินทั้งนั้นเลย
รู้ตัวก็ดีแล้ว งั้นรีบโทรไปขอโทษอันเลย
ครับพี่ ฮัลโหลน้องอัน
ค่ะพี่หลง
เรื่องวันเนี้ยพี่ขอโทษนะ ต่อไปเนี้ยพี่จะไม่ออกไปเที่ยว แล้วก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนๆพวกนั้นอีก เพราะพี่รู้แล้วว่าเพื่อนพวกนั้นน่ะเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวรอพี่ที่บ้านนะ คืนเนี้ยเราไปดินเนอร์กัน แต่งตัวสวยๆด้วยล่ะ เดี๋ยวพี่ไปรับ
ได้ค่ะ
งั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน
คุยเสร็จแล้วใช่ไหม ป่ะ เราไปกันเถอะ
จะไปไหนอีกเหรอครับพี่ต่อ
ก็เอาเงินไปคืนเพื่อนพี่ไง ป่ะ ไปกัน